ไข้หวัดใหญ่ภัยร้ายใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่นะคะเกิดจากเชื้อไวรัสหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีความรุนแรงนะคะของโรคที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าอาการนะคะเมื่อเราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ จะมีอาการยังไงนะคะ ก็จะว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะคะ อ่อนเพลียมากๆ เบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ซึมนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่นี่นะคะ มีความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะแตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาก็คือว่าไข้ขึ้นสูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานั่นเองนะคะ บางคนนะคะอาจจะเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงนั่นเองนะคะ กลุ่มแรกก็คือว่าผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ กลุ่มที่สองก็คือว่าผู้ที่มีเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ เช่นโรคปอด โรค หัวใจ โรคเบาหวานนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตที่มีน้ำหนัก มากเกินไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ที่อยู่ในขั้นตอนการรักษาด้วยเคมีบำบัดนั่นเองนะคะ สามก็คือว่าหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่มีอายุนะคะ สี่เดือนขึ้นไป สี่ก็คือว่าเด็กนะคะ ที่มีอายุ หก เดือน โดยเฉพาะเด็กในวัยเรียนนั่นเองนะคะ การแพร่เชื้อนะคะ จะแพร่เชื้อทางเดินด้วยระบบทางเดินหายใจนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะติดต่อกันด้วยสารคัดหลั่งนั่นเอง เช่นพวกไอจามเสมหะนั่นเองนะคะ แล้วก็สารปนเปื้อนด้วยนะคะ วิธี รักษานะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะ เราควรรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมียาตัวหนึ่งค่ะ ที่ เฉพาะรักษาโรคไข้หวัดใหญ่เลยนะคะ ชื่อว่ายา โอเซลทามิเวียนั่นเองนะคะ หรือที่เรียกตามท้องตลาดว่า ทามิฟูนั่นเองนะคะ และเราต้องทานยาตัวนี้นะคะ ตามคุณหมอสั่งไปจนครบวันเลยนะคะ และมาดูการป้องกันนะคะ ก็คือว่าเราต้องล้างมือบ่อยๆ ผ้าปิดจมูกนะคะ ถ้าเรารู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะคะ ก็ให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สามารถนะคะวัคซีนนี้ครอบคลุมป้องกันได้ทั้งสี่สายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่เลยนะคะ และนี่ก็คือว่าไข้หวัดใหญ่ภัยร้ายใกล้ตัวนะคะ ที่ไม่ควรมองข้าม